นอกนะแค่เอาพี่วุฒิมากันพอละ
ขออนุญาตเป็นตัวแทนน้องๆนะครับ
ต้อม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  ถ่ายวิดีโอ
ครับในสิ่งที่ปีที่ผ่านมาในสิ่งที่น้องๆได้ก้าวล่วงที่เป็นโดยวาจากายแล้วก็ใจทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ตามน้องๆมา รดน้ำดำหัวพี่บินเพื่อขอ มาคารวะด้วยครับและขอพรปีใหม่ด้วยครับ นี่
ก็ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ มีน้ำใจนะครับง่ายมาโดยตลอดนะครับอ้ายเองก็ รู้สึกดีใจนะครับที่ทุกคนยังคิดว่าอ้ายเป็นอ้ายนะครับแล้วก็ บางครั้งบางคราวในบางเรื่องเนี่ยนะครับมันอาจจะเราทำงานร่วมกันนะครับโดยเรื่องของ KPI นะครับมันเป็นสิ่งที่ได้พูดกับหลายคนไปแล้วว่า มันเป็นอย่างที่กดดันพอสมควรนะครับน้องๆก็คงจะเข้าใจดีนะครับ เขาอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างในเรื่องความรู้สึกในเรื่องความแสดงออกด้วยสีหน้าหรือ นะครับด้วยใจด้วยร่างกายด้วยก็ดีนะครับหรือบางสิ่งบางอย่างที่ไอ้ทำน้องๆหลายท่านหลายคนอาจจะไม่ค่อยสบายใจ แต่ไปทำด้วยความตั้งใจมีเจตนานะครับแต่ว่าทำไปเพื่ออยากให้ทุกอย่างมันไปตามระเบียบขององค์กร